นายขจิตชัชวานิชปลัดกรุงเทพมหานครในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานครแจ้งผลการรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสมาชิกสภากรุงเทพมหานครณห้องบางกอกอาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเขตดินแดงซึ่งวันนี้เป็นวันที่2ของการรับสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและสก.โดยล่าสุดยังไม่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมขณะนี้มีผู้สมัครทั้งสิ้น 20 คนส่วนของการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตมีผู้สมัครเพิ่มเติม 5 เขต เขตละ 1 คนรวม 5 คนได้แก่เขตสวนหลวงเขตลาดพร้าวเขตยานนาวาเขตวังทองหลางเขตดุสิตขณะนี้ผู้สมัครทั้งสิ้น 348 คน